สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่แป้งชมจะพาไปรับของฟรี บอกเลยนะคะ มีเสื้อผู้ชายหนึ่งผู้หญิงหนึ่งนะคะ แล้วก็เกงผู้ชายหนึ่งกับผู้หญิงหนึ่งนะคะ บอกเลยว่าสวยและมันก็เท่มากเลย เข้ามาทั้งทีนะคะ ได้ไปเลยค่ะ4 ชิ้น คุ้มสุดๆเลย เราไปดูกันเลยจ้า ว้าว เราเข้าแมปกันมาแล้วนะคะ บอกเลยว่าไม่ยากนะคะ ง่ายๆ แค่ทำตามพี่แป้งนะคะน้องๆ อย่าเพิ่งปิดคลิปนะคะ
Okay.
วิ่งตามมาเลย นี่นะคะพอเราเห็นเวทีตรงนี้นะคะน้องๆ เห็นข้างหลังเราไหมมันจะมีลิฟต์นะคะ แล้วเราจะว้าไปอีกแมปหนึ่งนะคะ เข้ามาเลย ถ้ามันขึ้นจอดำๆก็รอแป๊บหนึ่งนะคะ เราก็จะมาโผล่ตรงนี้เลยจ้า นี่ไง ขึ้นด้านล่างขวามือแล้วว่า เฮ้ย เราได้ของแล้วโอ้โหยบอกเลยว่าง่ายมาก นี่นะคะเดี๋ยวน้องๆกดตามพี่แป้งนะคะ ตรงนี้เลย ตรงรูปกระเป๋าตรงนี้นะคะน้องๆให้น้องๆกดไปให้หมดทั้งสองชุดเลยนะคะ เขาก็จะให้เราใส่และเราก็จะได้เหมือนกันนะทั้งสองชุดเลยนะ
Okay.
ไม่ว่าจะเป็นชุด The Knockout นะคะหรือชุดแชมป์นะเป็นชุดผู้หญิงกับชุดผู้ชายนะน้องๆบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆเฮ้ยแต่มันจะได้จริงไหมอะเข้ามาแค่นี้ก็ได้เลยเหรอเราไปดูกันเลย ว้าวนี่ไงได้มาแล้วบอกเลยว่ามันสวยมากแล้วมันก็คุ้มค่ามาก มีทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชายนะน้องๆบอกเลยว่าของมันต้องมีเราได้ชุดฟรีมาทั้งสองชุดแน่คุ้มมากมีรองเท้าด้วยนะเสื้อข้างในข้างนอกกางเกงครบเซตไปเลย เป็นยังไงกันบ้างคะกับคลิปนี้หากน้องๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่แป้งด้วยนะคะ วันนี้นะคะพี่แป้งจะมีลงอีก 2 คลิปนะคะ ตอน 10 โมงนะคะ จะมาเล่าข่าวนะคะ บอกเลยว่าเด็ดแน่นอน แล้วก็ตอน 5 โมงเย็นนะคะ จะมีคลิปนะคะ แต่งตัวฟรีสู่ Robux รอติดตามกันเลยจ้า เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย